มามาชมกันนะครับ วันนี้จำฮอนจะพามาชมรถ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับที่ลูกค้า อำเภอ ปลาปาก นครพนมนะครับ มอบความไว้วางใจ ให้จำฮอนนะครับไปยกรถ ของลูกค้านะครับมาบิ้วให้ใหม่ ทั้งคันนะครับ มาคืนสภาพให้เป็นป้ายแดงอีกครั้งหนึ่ง นะครับพร้อมระบบการทำงาน พร้อมชุดแต่งนะครับ หลักๆที่จะเจอปัญหาของเจ็ดสิบเลยก็จะเป็นนี่ครับ ชุดแผงข้างตัวนี้แตกร้าวนะครับ เดี๋ยวทางอู่เราซับแผงใหม่เข้าไปนะครับให้หนาและแข็งแรง นะครับ บอดี้ ต่างเหล่านี้นะครับ เสาคอยังสวยนะครับ คันนี้ก็ ศูนย์คอกล่องคอปาก ยังไม่ผุนะครับไม่บิด หรือว่า ก็จะมี ต้องเก็บทั่วไปนะครับตามอายุรถ เป็นปกติครับรถใช้งานแต่ละปีก็จะผ่านศึกมาค่อนข้างเยอะ คันนี้ก็ปีห้าหกก็จะผ่าน ชั่วโมงการทำงาน มาค่อนข้างเยอะนะครับ ชุดนี้ก็จะดัดแก้ทรงใหม่ เดี๋ยวชุดดาว ชุดนี้จะเปลี่ยนเป็นบูตตันให้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าของถ้าดูคลิปก็นะครับรายละเอียดคร่าวๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราเห็นแค่ภายนอก นะครับเจาะลึกอีกทีก็ต้องรื้อออกมานะครับ สกีนะครับสกีอย่างนี้ที่อู่เปลี่ยนให้เลย นะครับค่อนข้างบาง ข้อเสียของสกีที่บางนะครับ ข้อเสียของมันเลยคือจะทำให้ระยะประคองแทร็กมากขึ้นพอมากขึ้นมันจะทำให้ ชุดกระดูกงูชุดนี้นะครับสึกหรอไว อายุการใช้งานของแทร็กก็จะสั้นลงนะครับ บางคันแทร็กสวยหนาอยู่นะครับแต่กระดูกงูไปไวก็นี่แหละครับสาเหตุ อ่า นะครับฐานรอง ชุดขาลูกรอกอันนี้เปลี่ยนแน่นอนครับเยินแล้วนะครับ ชุดขาลูกรอก พังหมดแล้วนะครับอันนี้เราเบิกเปลี่ยนให้ใหม่เลย ชุดเฟืองข้างนะครับเฟืองขับ ลูกเบี้ยวต่างๆนะครับทางอู่เปลี่ยนให้เลย ปากเลด คอเลดคันนี้ยังไม่มีมานะครับเดี๋ยวทางอู่จะผ่าพื้นปากเก่าออกเลยนะครับเหลือแต่โครงแล้วก็วางเลดเข้าไปนะครับ ป้องกันสนิมกินใน เราชมในตู้กันสักหน่อย อ่าตะแกรงนวดถือว่ายังสวยอยู่นะครับแต่ว่าราวนิ้วนวด ไปหมดแล้วนะครับขาดหมดแล้วคาดว่าน่าจะติดรถตั้งแต่ป้ายแดงมา ไม่เคยเปลี่ยน นะครับโอ้โห ซาก หนูตาย นะครับราวนิ้วนวด ทางอู่จะสร้างเป็นสูตรของทางอู่เลยนะครับเป็น ราวนิ้วสร้าง นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไง ท้ายผุหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นท้ายสแตนเลสให้ นะครับเป็นตูดซิ่งของทางอู่ นะครับเดี๋ยวมาดูรางคร่าวๆรางสกรู ตัวนี้ยังดูไม่รู้นะครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผม ผ่ายัดรางเลสให้นะครับ ฝาข้างชุดนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเลาะให้ทั้งแผงเลยนะครับ แผงชุดนี้เปลี่ยนใหม่เลย นะครับเบิกใหม่ ปั๊มมาใหม่ครับปั๊มขึ้นรูปใหม่แล้วก็มาอาร์คใส่ เดี๋ยวเกียร์นะครับเกียร์ปั๊มต้องทำใหม่ต้องเช็คใหม่ นะครับเพราะรถ ใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ เช็คลูกปืนเช็คเฟืองสักหน่อยหนึ่ง นะครับ <coughs> รอคิวเข้าบิ้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าตอนนี้ในอู่ยังติดคารถอยู่หนึ่งคัน นะครับพรุ่งนี้ช่างก็จะเริ่มรื้อออก นะครับแล้วก็เช็คระบบสั่งอะไร นะครับ คร่าวๆก็อยู่ประมาณ ตีไปสักรถอุ้มจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่ารถกระสอบ นะครับประมาณสิบ ถึงสิบสองวันนะครับ ก็จะได้ประกอบ ได้ลองระบบ นะครับสภาพก็จะกลับมาใหม่ อีกครั้งหนึ่งพร้อมชุดแต่ง ของทางอู่จัดให้นะครับ ปากคอเลดเกียวดันคอสปริงนิ้วสปริงสเตอร์เต็มร่อง นะครับเช็คช่วงล่างเกียร์ปั๊มล้อนำต่างๆนะครับ ครบๆกันไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เจ้าของรถไว้วางใจนะครับ นำรถมาให้จำฮอนบิวใหม่ทั้งคันทั้งระบบ นะครับพร้อมชุดแต่ง โอเคนะครับเดี๋ยวจำฮอนจะอัปเดตให้ ดูกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ